อ่าถ้าสมมุติว่านี่เราใส่เกียร์ถอยนะครับผมก็จะมีเกียร์ถอยเนี่ยก็คือจะเป็นรอบทิศทางนะครับผมอาจจะมีกล้องรอบทิศทางก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับผมว่าจะให้ดูด้านหน้าด้านข้างด้านบนลงมาอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังเดี๋ยวนี้ดูแค่เฉพาะด้านข้างนะครับหรือว่าจะกดให้เป็น สาม ดี นะครับผมให้เหมือนมีตัวรถเราอยู่ด้านหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการเดินทางไปด้านหน้านะครับผมกล้องก็คือก็จะติดแบบนี้นะครับผมหรือว่าถ้าคุณลูกค้าจะเข้าฟังก์ชันอื่นๆนะครับ มันก็จะติดเหมือนกันอาจจะที่เราเปิดไฟเลี้ยวแถบซ้ายนะครับภาพใหญ่เขาก็จะ ให้ดูในมุมด้านซ้ายอ่านี่ถ้าเปิดไฟเลี้ยวด้านขวาก็คือจะโฟกัสมาด้าน แถบขวามือนะครับผมหรือถ้าเราเนี่ยเข้าไปโหมดอื่นๆนะครับเนี่ยสมมติขับไปปุ๊บอาจจะถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวขึ้นมานะครับเขาก็จะมีภาพแบบนี้ขึ้นมาให้แต่พอเราปิดสักพักหนึ่งเขาก็จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับผมวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันก็สำหรับคันนี้นะครับผมเพิ่งจะลง trailer มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับจะเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Toyota นะครับผม New Fortuner Legender สองพันยี่สิบ นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่หมดเลยนะครับผมจาก Fortuner ก็มาเป็น Legender ก็จะได้ความพิเศษนะครับคันนี้ สำหรับด้านหน้านะครับผมเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยส่วนไฟ ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบคู่เลยนะครับผมอ่าระบบไฟ Daylight นะครับ จะมีเป็นยาวๆมาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือเราใช้ภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านพูดคุยกันเลยนะครับจะไม่ได้ใช้เป็นแบบทางการ อ่าส่วน ตรงกลางตรงนี้นะครับโลโก้หลายท่านคิดว่าจะเหมือนรุ่นเก่าหรือเปล่าที่เป็นโลโก้ธรรมดาอันนี้ โลโก้รุ่นนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่มีเซ็นเซอร์นะครับผมพวกเตือนระบบเรื่องการชนด้านหน้าแล้วก็ เอ่อเวลาแบบรถออกนอกทิศทางอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีระบบแล้วก็มีคู่มือ แจ้งในการใช้งานอยู่นะครับผมอันเนี้ยแล้วก็มูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าส่วนด้านหน้าข้างล่างตรงนี้นะครับผมก็จะมีเป็นกล้องด้านหน้าเรียบร้อยนะครับก็คือจะเป็นรุ่น ที่มีกล้องรอบทิศทางนะครับ อ่า ส่วนไฟตัดหมอกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลย นะครับทั้งด้านหน้าและ ด้านท้ายนะครับผม อ่ะมาดูด้านข้างกันตรงนี้กันบ้างนะครับ มาดูกันที่เรื่องล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็จะ up gen ขึ้นมานะครับผมจากทั่วไปก็จะเป็นล้อสิบเจ็ดล้อสิบแปด พวกนี้นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบเลยนะครับผมขนาดยางสองหกห้า ห้าสิบแม็กขอบยี่สิบกันเลยทีเดียวนะครับยางก็เป็นยางปีสองพันยี่สิบนะครับเป็นยางยี่ห้อดันลอปที่มาจากศูนย์เลย อ่ะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างนะครับก็จะมีเป็น กล้องนะครับผมกล้องรอบคันเลยทีเดียวนะครับหลังคาก็จะเป็นหลังคาดำ อ่านี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่มากับศูนย์เลยนะครับผมเป็น New Fortuner Legender นะครับ อ่าลองดูกันเรื่อยๆอันนี้ก็คือเป็นรถเพิ่งจะลงเทรลเลอร์มาคุณลูกค้าลองดูรอยดูตำหนิอะไรได้เลยนะครับว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็คือกำลัง ช่วยลูกค้ามองหารอย ด้วยนะครับว่าตรงไหนมีเป็นรอยเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะได้แจ้งถูกนะครับ อ่าเดี๋ยวลองแวะดูด้านนี้นิดนึงนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะครับส่วนพวกช่วงล่างพวกนี้นะครับผมก็ ลวก ขอไปครับ <laughs> พวกระบบโช้คต่างๆนะครับระบบช่วงล่างเขาคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อ่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่ออันนี้ก็คือเดี๋ยวไว้รถเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ชมใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น สองจุดแปด Legender นะครับผมรุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ อ่าจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ รวมมาถึงเป็นโลโก้จะมีโลโก้เป็น Sigma โฟร์ นะครับที่ติดมา แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็คือเป็น แอล อี ดี ไฟถอยพวกนี้นะครับผมเป็นระบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรารีวิว ที่เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับผม อ่ะก็สำหรับเวลาลูกค้าถือของแบบพลุงพลังเลยสมมุติว่าคือตอนนี้ไม่ต้องสมมติในเรื่องจริงเลยแบบรถล็อกอยู่นะครับแล้วลูกค้าถือของมาพลุงพลังเลยคือกุญแจรีโมทเนี้ยอยู่กับตัวลูกค้านะครับก็มาถึงเราก็ เตะเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ถอยออกมา เซ็นเซอร์ก็คือจะอยู่ช่วงประมาณเซ็นเซอร์ถอยหลังตัวที่สองจากขวานะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างอ่าเพียงแค่เรายื่นยื่นขาหรือยื่นเท้าเข้าไปตรงนี้นิดเดียวนะครับมันก็จะดังตี๊ดพอดังตี๊ดปุ๊บ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะครับเซ็นเซอร์ก็จะไม่เปิดออก อ่าเพราะว่าเขากันที่ว่าเวลาประตูเปิดมากระแทกหน้าก็ถอยมาประมาณสัก เอ่อระยะหนึ่งนะครับให้ประตูเปิดได้พอดี นะครับอ่าตรงนี้เขาก็มีบอกอยู่นะครับแบบนี้เลย ถอยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าไอ้ตรงนี้คือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับที่ความห่างแล้วก็ถ้าถอยหลังออกมาก็ประมาณ หกสิบเซนติเมตรนะครับ
นะครับ กดปิดก็ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ลองกดดู
อ่าแค่นี้เองเราก็ถอยหลบมานะครับ ใช้งานง่าย อ่าแค่นี้เองหรือถ้าเราไม่สะดวกนะครับหรือว่าเราสะดวกในการ กดรีโมทก็ กดแชร์ได้เลยนะครับแค่นี้เอง อ่าแล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าถือของมาพลุงพลังแล้วรถล็อกอยู่ไม่สามารถที่จะเอื้อมมือหยิบกุญแจกดได้ก็เอาเท้าหรือว่าขาของเราเนี่ยผ่านเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในนิดนึง นะครับผม ข้างในก็ จะเป็นเบาะที่นั่งเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นที่วางของ เล็กน้อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวดูโครงสร้างกันสักนิดนึงนะครับโครงสร้างรอบๆอ่าพวก รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เตือนนะครับผม เสียงจัดจัดอะไรพวกเนี้ยนะครับ
นะครับน็อตเดิมๆเลยนะฮะ
ใช่ครับผมอ่าแล้วก็จะมี
เอ่ออยากจะทราบว่าตรงนี้นี่พับได้ไหมครับ
พับได้ปกตินะครับผมก็พับแล้วก็แขวนด้านข้างได้เลยนะครับก็ไว้เดี๋ยวรอรถเสร็จเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับอันนี้ก็ด้านหลังก็จะมีเป็นดอกลำโพงด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ
อืม
อ่าอาจจะเป็นดอก sub box หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวไว้รถเสร็จเราจะ รีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ
นะครับถ้าเกิดพับแล้วก็พื้นที่ในการวางของก็เยอะขึ้นนะครับ
ใช่ครับผม ก็คือเรื่องพื้นที่ด้านในเนี้ยก็ยังเท่าเดิมของรุ่นที่ผ่านมาอยู่นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อ อ่ะสำหรับด้านนี้นะครับเดี๋ยวแวะดูตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเราก็จะได้เข้าไปดูภายในกันตอนนี้ก็คือช่วยลูกค้ามองอยู่นะครับว่ารถมีรอยตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับจะได้แจ้งลูกค้าถูก อ่า ก็ชุดล้อนะครับสวยๆเลย อันนี้ก็ที่เขาเขียนมาไม่รู้ว่ามันเป็นรอยอะไรหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่ดูก็ยังไม่มีนะ อ่าเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ก็ยังไม่เป็นรอยเลยก็ไว้เดี๋ยวเราขัดล้างนะครับผมขัดล้างแล้วก็เคลือบเงาให้มันก็จะดูใหม่เหมือน รถป้ายแดงเลยนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไป รับชมภายในพร้อมๆกันนะครับผมไปกันเลย อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันนะครับอันนี้ก็จะขออนุญาตวาง รีโมทกุญแจไว้ก่อนนะครับรีโมทกุญแจก็ได้มาหนึ่งดอกนะครับอันนี้ก็คือเป็นโฉมใหม่เลยนะครับผมของ Fortuner นะครับแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามา รับชมเลขไมล์ก่อนนะครับว่าเลขไมล์จะเยอะหรือน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็เหยียบเบรกนะครับผมเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย อ่ารูปแบบโฉมใหม่หมดเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเลขมาเลขไมล์ดำเนินการไปเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลนะครับ เต็มที่เดี๋ยวเราวิ่งไปเช็คศูนย์นู่นนี่นั่นก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย นะครับผมเต็มที่ก็คือไม่เกิน พันห้าร้อย นะครับ เพราะเดี๋ยวก็อาจจะวิ่งไป ขนส่งไปโอนย้ายนะครับผมนู่นนี่นั่นก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เลือกโหมดได้นะครับผมที่พวงมาลัยนะครับผมก็สามารถจะตั้งค่าเป็นที่จะมีเป็นตัวเตือนการชนนะครับผมหรือตัวที่ว่าเวลาขับรถแบบผิดเลนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะ มีตั้งค่าให้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงเครื่องเสียงนะครับผมดอกลำโพงพวกนี้นะครับ คุณลูกค้าลองดูดีก็คือจะเป็นของ เจ บี แอล หมดเลยนะครับผมเป็นของ เจ บี แอล หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมี Airbag ทั่วๆไปนะครับผมพวงมาลัยก็จะเป็น Multi Function แล้วก็ Paddle Shift ด้านหลังนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่มือได้เลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูจอเครื่องเล่นกันนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นระบบบลูทูธนะครับ
โปรดกล่าวคำสั่งหลังเสียงสัญญาณ
อ่า ก็คือสามารถ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับผมอันนี้กดกลับมาก่อนนะครับ หรือว่าจะเข้าแอปพลิเคชันปกติหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเข้า เอฟ เอ็ม อ่าบลูทูธต่างๆ นะครับหรือเชื่อมต่อมือถือก็ได้เลยหรือว่าเข้ามาที่แอปตรงนี้ก็ได้ นะครับ หรือถ้าเออคุณลูกค้าแบบเออใช้สั่งการด้วยเสียงกดแช่ไว้
โปรดกล่าวคำสั่งหลังเสียงสัญญาณ
นะครับ อ่าเท่านี้เองแล้วก็เราก็แจ้งได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผมระบบ ความปลอดภัยก็สูงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่มาดูด้านล่างกันต่อนะครับ ระบบแอร์นะครับผมสามารถปรับออโต้ได้ manual ได้เนี่ยก็คือยังคงเป็นเหมือนโฉมที่ผ่านมาอยู่นะครับและที่สำคัญคันนี้ ขับเคลื่อนนะครับผมสี่ล้อได้เลยนะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อได้เลยนะครับ จะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับผมจะมีขับสอง อ่า เอช ทู เอช โฟร์ แล้วก็อันนี้เป็น แอล โฟร์ เลยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ตรงนี้ อ่าตรงนี้น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ เอ่อที่ ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผมชาร์จสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมเรื่องเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบ Eco Mode นะครับผมอ่าสปอร์ตอ่าโหมด ขับปกติทั่วๆไปนะครับผมได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ ขอใช้แบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าของเราก็คือมีแต่เรารีวิวให้แบบ เรากันเองนะครับเหมือนแบบพูดคุยกันเองเลยไม่ต้องแบบใช้ภาษาอย่างเป็นทางการนะครับอ่าเบาะก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคู่นะครับผมเบาะก็จะได้เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับ อ่าด้านหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับ
นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเปิดประตูด้านหลังให้ดูก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็จะเป็นปลั๊ก ปลั๊กเสียบหัวอะแดปเตอร์หรือว่าเสียบหัวชาร์จหรือว่าเสียบปลั๊กไฟอะไรได้เลย นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวให้กล้องนะครับผมพาลงไปดูด้านหลังนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็จะมีที่ชาร์จด้านบนนะครับผมทั้งสองช่องด้วยกัน นะครับรวมไปถึงช่องด้านล่างก็จะมีเป็นปลั๊กไฟ นะครับอ่าเสียบปลั๊กได้เลยนะครับผม
นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ
อ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวฝ้าเพดานด้านบนนะครับอันนี้สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับผมอ่าสะอาดสะอ้านมากเลยแล้วไฟนี่คือเป็น แอล อี ดี ทุกจุดเลยนะครับ ก็คือวันนี้คงจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ละเอียดลึกซึ้งมากเพราะว่าส่วนตัวก็ยังไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมากนะครับผมก็เดี๋ยว ไว้รถ ขัดล้างเสร็จเรียบร้อยถ้ายังไม่จองก่อนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวอาจจะพาไป ทดลอง ขับดูว่าเออระบบเรื่องกล้องรอบทิศทางเนี่ยใช้งาน ประมาณไหนบ้างเดี๋ยวเราก็จะไปชมกันนะครับผมไปเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เป็นการทดลองขับให้ดูสักเล็กน้อยนะครับผมบนบนภายในนะครับ อ่าถ้าสมมติว่านี่เราใส่เกียร์ถอยนะครับผมก็จะมีเกียร์ถอยเนี่ยก็คือจะเป็นรอบทิศทางนะครับผมอาจจะมีกล้องรอบทิศทางก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับผมว่าจะให้ดูด้านหน้าด้านข้างด้านบนลงมาอะไรแบบนี้ นะครับ อันนี้ด้านหลังเดี๋ยวนี้ดูแค่เฉพาะด้านข้างนะครับหรือว่าจะกดให้เป็น สาม ดี นะครับผมให้เหมือนมีตัวรถเราอยู่ด้านหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการเดินทางไปด้านหน้านะครับผมกล้องก็คือก็จะติดแบบนี้นะครับผมหรือว่าถ้าคุณลูกค้าจะเข้าฟังก์ชันอื่นๆนะครับ มันก็จะติดเหมือนกันอาจจะที่เราเปิดไฟเลี้ยวแถบซ้ายนะครับภาพใหญ่เขาก็จะ ให้ดูในมุมด้านซ้ายอ่านี่ถ้าเปิดไฟเลี้ยวด้านขวาก็คือจะโฟกัสมาด้าน แถบขวามือนะครับผมหรือถ้าเราเนี่ยเข้าไปโหมดอื่นๆนะครับเนี่ยสมมติขับไปปุ๊บอาจจะถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวขึ้นมานะครับเขาก็จะมีภาพแบบนี้ขึ้นมาให้แต่พอเราปิดสักพักหนึ่งเขาก็จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็ลองดูการขับกันนะครับ รอบๆว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องความนุ่มนวลแล้วก็ เรื่องฟังก์ชันที่ว่าเขาให้มานะครับผม อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับผมรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือเป็นการ ทำแบบเรียวๆเลยนะครับผมไม่มีว่าต้อง ตัดต่อหรือว่าอะไรก็คือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม
เพิ่งลงเทรลเลอร์มาเลยนะครับ
ใช่ครับผม อ่าเข้าเกียร์ถอยก็จะมีกล้องบอก ตำแหน่งรอบทิศทางนะครับ พวกนี้อ่านี่เขาก็จะบอก เราก็เลือกได้นะครับ ว่าต้องการให้ดูแบบไหน อาจจะดูแบบนี้ก็ได้ ก็คือดูเหมือนเห็นรถเราแล้วก็เห็นรอบๆด้านข้างอะไรแบบเนี้ย นะครับหรือจะดูข้างหลังอย่างเดียว หรือจะดู เฉพาะด้านข้างเดียวซ้ายขวานะครับ หรือจะดูแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับผมก็คือเขาจอดง่ายนะครับ กล้องรอบทิศทางมองชัด นะครับผมมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกันนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไป สรุปทิ้งท้าย ที่หน้ารถกันอีกทีหนึ่งครับผมไป อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะสรุปแล้วก็เดี๋ยวแจ้งราคาให้ฟังกันนะครับ ว่า ป้ายแดงนั้นราคาเท่าไหร่และตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นสังเกตเห็นได้นะครับว่าจะมีปลั๊กไฟนะครับผมเชื่อมต่อมาที่ตรงโลโก้ด้านหน้านะครับ อ่า ก็แสดงว่าที่เขาแจ้งมานะครับผมก็คือเป็นจริงนะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ในโลโก้ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังจะเป็นสมรรถนะบล็อกเดิมอยู่นะครับผมอ่ะต้องแจ้งก่อนคันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผม สองพันแปดร้อย ซีซีนั่นเอง ก็ถือว่าตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ การันตีเลยว่าสภาพผ่านแน่นอนนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังเลยนะครับผมคันนี้นะครับ เอ่อเป็น สองจุดแปด Legender โฟร์ Wheel นะครับผมวิ่ง หนึ่งพัน นิดๆนะครับ ก็ตอนที่เป็นป้ายแดงนะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ป้ายแดงราคา หนึ่งล้านแปดแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เราจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมช่องว่างมีก็คือเยอะเลยนะครับ อ่ะโอเคก็ ฝากกันไปด้วยนะครับผมสำหรับ Legender คันนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับผมหรือคอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือ โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ท้ายสุดนี้ก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถัดไปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.